เราไม่รู้ว่าใครคุยกันตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
เอาคำด้วย
น่าจะขาวๆดำๆน่าจะแอดมิน
ใช่หรอ
เขาไม่หลอกเราปะ
เรา
ใช่
หรอ
ไม่รู้หรอกว่า
ใช่
เขาจะสี
ใคร
ที่ใหญ่
เขาเหมือนคุณแอดมินเนี่ยเขาบอกให้คำ
ตอนเรา
ไม่ใช่คุณแบ็กกิ้ง
ๆไม่
ไม่ใช่
คุณแบ็กกิ้งตาสีฟ้า
เขาตายให้เรากิน อุ๊ยขอบพระคุณ
ไหน
เอาเขาตายแล้วเหรอเอา
ครับ
<laughs> ใช่แอดมินเขามาตายให้เรากิน
อะไรครับเนี่ย
เอ้า เหลือจะเชื่อเลย
โอ้ แล้วเราจะ thank you ยังไงอะ
ค่ะ
thank you sir
หนูอยากได้ไส้ในอ่ะ
เราแงบแงบ
อุ๊ยอยู่ดีๆเขาก็
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
บิดคอ
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษกดผิดค่ะกดผิด
หัวคุณดีมนะหัวคุณดีม
คุณอามี
กดผิดคุณดีมาขอโทษ
กด E น่าจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียตัวบอยจะ
เฮ้ยจะเตะโก
ไอ้
โอ้ย
น่าจะคนเดิมแหละ
ตกใจ
โอ้ยตกใจอ่ะโอ้ยยังไม่ได้กินอะไรเลย
อุ้ย
ตายอีกแล้ว
อีกแล้วคุณอามิ
คนเรา ใครเอาจริงๆคนจะหาว่าเราแฮกนะให้ตายเถอะ
ชีเสิร์ฟ
คนจะ หาว่าเราแฮกคุณคะแอดมินเนาะ
5
ถ้าเราตัดไปลงคนจะหาว่าเราแฮกใครมาอยู่ใกล้ก็ตาย
จะบ้า 555
ชีเสิร์ฟ เอ๊ะ
เฮ้ยตัวอะไรมา
อะไรอะไร
เจลา เจลาเด็ก
เวลาเอาเห็นจะเลย
กินน้ำก็กินไปโอ๊ย
อุ้ยใหญ่แล้ว
ไม่กินหรอก
What
เฮ้ย
เฮ้ย
แอดมิน
แอดมินแอดมิน